Dark spoil ขอนำเสนอ เสียงกระซิบจากความตาย ถ้าคนที่คุณรัก จากไปด้วยคำว่าอุบัติเหตุ แต่ในคืนหนึ่ง เขากลับมายืนอยู่ข้างเตียง ด้วยดวงตาเดิม และกระซิบเพียงประโยคเดียวว่า ฉันไม่ได้ตายแบบนั้น คุณจะเชื่อ หรือคุณจะหนี กัมพลชายหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณ ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความว่างเปล่า หลังการตายของหญิงคนรักชลิตา แต่เมื่อบ้านหลังเดิม เริ่มมีเสียงในยามตีสาม เงาที่ไม่ควรมี และกลิ่นหอมที่คนตายเท่านั้นเคยใช้ เขากำลังจะรู้ว่า ความตายไม่ได้หมายถึงการจากลา และบางครั้ง วิญญาณที่กลับมา ไม่ได้ต้องการหลอก แต่ต้องการ ความจริง นี่คือเรื่องราวของความรัก ที่ไม่ยอมตายไปพร้อมร่างกาย และความลับที่พร้อมลากทุกคนลงสู่ความมืด ตอนที่หนึ่ง การกลับมาที่ไม่ควรเกิด ฝนตกหนักคืนนั้น หนักจนมองถนนแทบไม่เห็น กัมพลยังจำได้ดี มือของเขากำพวงมาลัยแน่น ส่วนอีกมือ จับมือชลิตาไว้ เธอหันมายิ้ม เป็นรอยยิ้มสุดท้าย ที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่า จะไม่มีวันได้เห็นอีก เสียงเบรกดังเอี๊ยด แสงไฟพุ่งเข้ามาเต็มตา แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ คนบอกว่า ชลิตาตายเพราะอุบัติเหตุ ตำรวจบอกแบบนั้น หมอบอกแบบนั้น ทุกคนบอกเหมือนกัน แต่กัมพลไม่เคยลืมสายตาของเธอ ก่อนรถจะชน มันเหมือน เธออยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีโอกาส1 ปีผ่านไป กัมพลกลับมาอยู่บ้านหลังเดิม บ้านที่เขาเคยอยู่กับชลิตา บ้านที่เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง คืนแรก เขานอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะคิดถึง แต่เพราะรู้สึก เหมือนมีใครบางคน ยังไม่ไปไหน ตีสามตรง เสียงเปียโนดังขึ้น เบาๆ ช้าๆ กัมพลสะดุ้งลุกจากเตียง เปียโนหลังนั้น ไม่มีใครแตะมันมาเป็นปี ชลิตาเป็นคนเดียว ที่เคยเล่น เขาค่อยๆเดินลงบันได หัวใจเต้นแรง เหงื่อออกทั้งที่อากาศเย็น เสียงเปียโนหยุด ทันทีที่เขาเปิดไฟ ไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นน้ำหอม กลิ่นที่เขาจำได้ขึ้นใจ ลอยอยู่เต็มห้อง คืนถัดมา เสียงฝีเท้าดังบนชั้นสอง ทั้งที่เขาอยู่คนเดียว คืนถัดมาอีก กระจกในห้องนอนมีไอฝ้า เหมือนมีใครยืนหายใจรดอยู่ตรงนั้น กัมพลเริ่มไม่ไหว เขาพูดกับตัวเอง ว่าแค่คิดไปเอง คนมันคิดถึงมาก มันก็หลอนแบบนี้แหละ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมา เพราะรู้สึกว่าเตียงยวบ เหมือนมีใครนั่งลงข้างๆ เขาไม่กล้าหันไปดู แม้แต่จะหายใจแรงก็ไม่กล้า เสียงผู้หญิงดังขึ้น เบา สั่น ใกล้หูเขามาก กัมพล เสียงนั้น เขาจำได้ ทั้งชีวิต เขาจำได้แค่เสียงเดียว เขาค่อยๆหันหน้าไป ชลิตานั่งอยู่ตรงนั้น ชุดเดิม ผมเปียก รอยเลือดจางๆที่ขมับ ดวงตาเธอมองเขา ทั้งที่ไม่ควรมองได้อีกแล้ว น้ำตาไหลลงแก้มเธอ แล้วเธอก็พูด ลิตาไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ กัมพลพูดไม่ออก ร่างกายแข็งเหมือนถูกแช่แข็ง เงาสะท้อนในกระจก ด้านหลังชลิตา มีใครอีกคนยืนอยู่ ไม่ใช่เขา ไฟในห้องดับลง และเสียงกระซิบสุดท้ายในคืนนั้นคือ ช่วยลิตาด้วย ตอนที่สอง เธอไม่ได้กลับมาแค่คนเดียว หลังจากคืนนั้น กัมพลไม่ได้นอนอีกเลย ทุกครั้งที่หลับตา ภาพชลิตาในสภาพเปียกฝน ก็จะโผล่ขึ้นมา ดวงตาเธอไม่ได้อ้อนวอนแล้ว มันเหมือนกำลังเฝ้ามอง กัมพลลองหนี เขาออกจากบ้าน ไปนอนโรงแรม ไปค้างบ้านเพื่อน แต่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ตอนตี 3ตรง โทรศัพท์จะสั่น ไม่มีสายเข้า ไม่มีข้อความ มีแค่หน้าจอสว่างขึ้นเอง และคำเดียวที่พิมพ์ค้างไว้ ช่วยลิตาด้วย คืนที่สาม เขาทนไม่ไหว กลับมาที่บ้าน บ้านที่ควรจะว่าง แต่กลับรู้สึก เหมือนมีคนยืนอยู่ทุกมุม เขาจุดธูป ทั้งที่ไม่เคยเชื่อ ควันธูปลอยย้อนกลับเข้าหน้า ทั้งที่ไม่มีลม เสียงผู้หญิงหัวเราะ เบาๆ ดังมาจากห้องน้ำ กัมพลเดินไปดู กระจกเต็มไปด้วยรอยนิ้วมือ เหมือนมีใครเอามือเปียกๆ ทาบลงไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำในก๊อกไหลเอง และในเงาสะท้อน ไม่ใช่หน้าของเขา ชลิตาปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอไม่ได้ยืน เธอลอย เท้าไม่แตะพื้น คอเอียงผิดรูป เหมือนยังจำแรงกระแทกได้ เสียงเธอไม่เหมือนเดิม แหบ แผ่ว เหมือนพูดมาจากใต้น้ำ กัมพล ลิตาเจ็บ เขาถอยหลัง ชนกำแพง ตอนนั้นเอง เงาดำในบ้าน เริ่มขยับ มันไม่ใช่เงาคน แต่มันยาว บิด คล้ายแขน คล้ายมือ มันยื่นมาหาชลิตา และชลิตา หันไปมองมัน ด้วยสายตาที่ไม่ใช่ของเหยื่อ กัมพลได้ยินเสียงกระซิบ ดังรอบตัว เหมือนมีคนยืนล้อม อย่าเชื่อเธอ อย่าเปิดความจริง อยู่กับเรา อุณหภูมิในบ้านลดฮวบ ลมหายใจกลายเป็นไอ ชลิตาหันกลับมามองเขา น้ำตาเธอเป็นสีดำ ถ้ากัมพลไม่ช่วย ลิตาจะไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าช่วย กัมพลจะไม่ได้ไป ไฟทั้งบ้านดับ เหลือแค่แสงจากหน้าต่าง ในแสงสลัวนั้น กัมพลเห็นชัด ไม่ได้มีแค่ชลิตา มีวิญญาณอีกหลายตน ยืนอยู่ในบ้าน ทุกคนมองมาที่เขา เหมือนรอคำตอบ เสียงเคาะประตูดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอก เสียงเคาะช้าๆ เป็นจังหวะเดียวกับหัวใจเขา กัมพลรู้สึกได้ทันที ชลิตา ไม่ได้กลับมาแค่เพราะความรัก แต่เพราะมีบางอย่างไม่ยอมปล่อยเธอไป และตอนนี้มันก็เริ่มสนใจกัมพลแล้ว เสียงกระซิบสุดท้ายในตอนนั้นคือ อย่าเปิดความจริง ถ้ายังอยากมีชีวิต ตอนที่3ความจริงที่ไม่มีใครอยากรู้ เสียงเคาะประตู ดังอยู่นาน กัมพลไม่กล้าเปิด ทั้งที่รู้ดี ว่าข้างนอก ไม่มีใคร เสียงเคาะหยุดไปเอง แต่บ้านกลับเงียบ เงียบผิดปกติ เงียบจน เหมือนทุกอย่างกำลังกลั้นหายใจ ชลิตายืนอยู่กลางบ้าน คราวนี้ เธอดูเหมือนคนปกติ ไม่มีเลือด ไม่มีแผล แต่ตาเธอว่างเปล่า ลิตาไม่ได้อยากอยู่แบบนี้ ลิตาแค่อยากให้กัมพลรู้ เธอพูดช้าๆ เหมือนกลัวเวลา กัมพลเริ่มเข้าใจ ว่าทุกครั้งที่เธอหายไป มันไม่ใช่เพราะพลังหมด แต่เพราะมีบางอย่าง ลากเธอกลับไป ชลิตาพาเขาไปที่โรงจอดรถร้าง ที่เดียวกับคืนที่เธอตาย ไฟกระพริบ กล้องวงจรปิดกระตุก ภาพในจอ ไม่ใช่อุบัติเหตุ รถของชลิตา ถูกชนซ้ำ มีผู้ชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาดู ไม่เรียกรถพยาบาล แต่ยืนมอง กัมพลจำหน้าได้ เป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุด ความจริงเปิดออก และในวินาทีนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้น ไม่ใช่จากชลิตา แต่มาจากรอบตัว วิญญาณในบ้านโผล่ออกมา ทุกตน หน้าบิดเบี้ยว เต็มไปด้วยความแค้น พวกมันไม่ได้อยากได้ความจริง พวกมันอยากได้ คนแทน หมอพราหมณ์พูดกับกัมพล วิญญาณที่ตายไม่เป็นธรรม ต้องมีของแลก ถ้าเปิดโปงคดี ชลิตาจะพ้น แต่ต้องมีใคร ลงไปแทน กัมพลถาม ว่าใคร หมอเงียบ คืนสุดท้าย ชลิตากอดเขา ทั้งที่กอดไม่แน่น ตัวเธอเย็น เหมือนหมอก ลิตาอยากไป แต่ไม่อยากให้กัมพลไปด้วย น้ำตาเธอหยดลงพื้น ไม่เหลือคราบ กัมพลเลือก เขาเอาหลักฐาน ส่งให้ตำรวจ คดีถูกเปิด คนร้ายถูกจับ ในคืนเดียวกันนั้น บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีชลิตา เช้าอีกวัน กัมพลตื่นขึ้นมา ในบ้านที่สว่าง แสงแดดส่องเข้ามา เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขาคิดว่า ทุกอย่างจบแล้ว จนกระทั่ง เขาเห็นกระจก ในเงาสะท้อน ไม่ใช่เขาคนเดียว ชลิตายืนอยู่ข้างหลัง ยิ้ม สงบ เหมือนคนที่ได้ไปแล้ว เธอกระซิบเบาๆ ขอบคุณนะ กัมพลหันกลับไป ไม่มีใคร แต่ในกระจก เงาของเขา ไม่กระพริบตา ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครเห็นกัมพลในเวลากลางคืนอีกเลย มีแต่คนพูดว่า บ้านหลังนั้น ไฟจะติดเองตอนตี 3และจะมีเงาผู้ชาย ยืนอยู่หน้ากระจก เหมือนกำลังรอใครบางคน